หมกหน่อไม้ทุกคน มากินข้าวเหนียว
ได้ข้าวเหนียวกันนะ
หมูสามชั้นค่ะ นี่สามชั้น สามชั้น ลูกโดดอ่ะ พริกอันนี้เผ็ดมาก พริกกะเหรี่ยง
ไปดูเลยอ่ะ
อร่อย อากาศเปลี่ยนน้องสโนว์ทำไมไออีกแล้ว
นะคะกินที่ยังไม่ไอ
ใช่ค่ะ อากาศเย็น
ไออ้วกใช่ไหม ยังเราไม่ไอเยอะ ตกเดือนนี้ร้อน
ไม่ร้อน
ไป
อร่อย ไปดูดิ
ทุกคนคะ ก็เน้นไปเลยก็ราศีค่ะ
น้องสโนว์ทำไมก็ไอ อากาศเปลี่ยนทีไรเป็นทุกทีเลย แพ้อากาศ ลูกโดดนี่เผ็ดมาก ใช้มือนะอร่อย ไม่ว่ากันนะทุกคน ตุ้ยมันไปโลด พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยง
อ๋อ
ใช่ปะ อร่อยไหมหมูทอด
ตอนนี้หนูไปโรงเรียน แล้วค่ะ ซูๆ ที่เราต้องใส่ซูกันเพื่อนมันไหม
พรุ่งนี้ที่โรงเรียนน้องสโนว์สมาย มีงานกีฬาสี
นี่ค่ะ คนนะ
หอม หอมหมกหน่อไม้
แม่กินไก่อ่ะ
หมูสามชั้น หมูทอดก็อร่อย ครับ คุยหมูสามชั้นไปเลยนะ